ตูน ใกล้ถึงหรือยัง เราจะไปดู dolphin กันใช่ไหมวันนี้ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ oasisseaworld อยู่ที่จันทบุรี มากับใคร มากับใคร มากับใครบอกชิ มากับป้ามิมิ มากับมิมิ
ใครอีก
มากับอีกใครอีก มากับตา มากับยาย มากับตากับยาย เดี๋ยวเราจะไปดูปลาโลมากันครับผมไป มาถึงแล้วครับ oasisseaworld อาตุลจะได้ดูโลมาแล้วนะ ถึงแล้ว
ซ้ายมือได้เลยนะคะ อัตราค่าบริการค่าเข้าชมนะคะ บัตรผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ
โลกของโลมาไท ย
บัตรเด็กนะคะ
เย่เย
ถ้าน้องสูงไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตรเข้าชมฟรีนะคะ
่ ไปเลย ครับ
ช่วยโยนบอลให้น้องโลมาหน่อยครับพี่ชายคนหล่อ ครับผมไม่เอากล้องมาจบ หางเฮ้ย โอ้โห ติงตะดิ่งติงติงตะดิ่งติงติง โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ โทรศัพท์ก็ดี พร้อมโดด ขอบคุณค่ะ ทอนหกร้อยห้าสิบค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ เอา dolphin กับ dolphin มาแข่งกัน ผู้เข้าแข่งขันของเราเป็นใครแนะนำให้รู้จักหมายเลขหนึ่ง Number one Number one สิงห์สมุทรน้อยหุ่นเพรียว and number two and number two ผู้ซ้อนอวบอันอึม Who is the winner? สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์เราให้โลมาแข่งกันครับ เราไปดูกันเลยครับ โลมากับโลมาแข่งกัน และผู้เข้าแข่งขันของเราใครจะเป็น winner หมายเลขหนึ่งสิงห์สมุทรหมายเลขสองผู้ซ้อนหมายเลขหนึ่งตันด้าโอ้โห และผู้ชนะก็คือหมายเลขหนึ่งผู้โกงเก่งนั่นเอง ลาดีดับวิบวับวิบวับ ลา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 ชาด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 า คิวที่ สิบสอง ยังว่างนะคะ ถ่ายกับโลมานะครับ คิวที่ สิบสอง ยังว่างนะคะ วีวับวีวับลาลาลาโอโอ ลาลา ลาลาลายกมือด่ากวักมือเรียกแล้ว เยงเยงลาลาลาอีอาอีอา พี่จ๋าพี่จ๋าน้องโลมาจะหมุนจ้าสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ อย่าลืมสวมแมสกันทุกคนนะคะขอความกรุณาสวมแมสกันทุกท่านนะคะ และช่องต่างๆเราเว้นระยะห่างในการนั่งนะครับช่องต่างๆนั้น ไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันก็อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยท่านใดที่ book จองว่ายน้ำกับโลมาไว้ เก้าสี่สิบห้า ท่านใดที่ book จองว่ายน้ำกับโลมาไว้ เก้าสี่สิบห้า เตรียมตัว move ไปที่บ่อ swimming ได้เลยครับท่านใดที่ book จองว่ายน้ำไว้ขอเชิญที่บ่อ swimming ได้เลยครับ ติ๊กตุกติ๊กตุกติ๊ก โอ้โหขึ้นมา action น่ารักอ่ะ ไม่ไหวแล้ว เราไปต่อกันที่น้ำนำโชควันนี้เป็นวันสงกรานต์ ขอให้โชคดี ค่ะ อาสงกรานต์ festival สวัสดีค่ะ
น้องสาดน้ำวันสงกรานต์
คิวต่อไปคิวที่สิบสองชื่อคุณอะไรคะ คุณกฤษดาค่ะ สามร้อยห้าสิบค่ะ มาแล้วครับ ถ่าย อาโอ เออโอ เรียบร้อยค่ะแล้วเราไปจูบกันเลยนะครับออนชัวร์แล้ว
ปรบมือให้ปลาโลมาหน่อยปรบมือให้โลมาหน่อยครับ
Kissing between dolphin and his trainer. เอออ่า เอาละครับจูบอีกทีครับ อ่ะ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 เอ้ยเอ้ยจูบได้หรือเปล่าคิวที่สิบสองเป็นของคุณ เจษดาค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ฟังเพลงเพราะๆจากโดฟินใส่แว่นตาแล้วร้องมองที่ปากเลยค่ะ คิวที่สิบสามยังว่างนะคะ เออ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  ขอบคุณค่ะ ง่วงนอนจังขอนอนสักงีบหนึ่งครับ We would like to sleep Dolphin sleeping show นอนท่าไหน นอนคว่ำดูธรรมดา นอนหงายหรือจะติดกระโดง โอเวโฮเวโฮเวโฮเวฮีฮีฮ่าฮ่า อะเอ พ่อจ๋าแม่จ๋า เอกวาไม่ต้องนะคะ ขอนอนแบบเปลือยๆเลยค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย หน้านี้หน้าร้อน ขอนอน นอนตะแคง นอนตะแคง แบบนี้เขาเรียกว่านอนแบบรักกันปรบมือให้ค่ะ ถ้าโกรธกันอย่างนี้เลยฉันจะเบื่อหน้าเธอ แล้วก็ตื่นขึ้นมา เราไปออกกำลังกาย ดู exercise เราจะไปเต้นโชว์กันครับ เชิญค่ะ Dolphin อ่ะแต่ขณะที่จะไปเต้นเนี่ย พี่ว่าช่วยนวดพี่หน่อยได้ไหม We will massage you โอเค massage พี่นอนลง โลมาจะนวด นวดให้ นอนลงนะ massage โอ้โห รู้ใจแท้เจ้า แล้วเราไปสไลเดอร์กันลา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  go go ชาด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 าผ่านค่ะ
เชิญนั่งด้านในเลยค่ะ อ่ะเอามาเร็ว อุ้มแล้วก็ส่งให้ค่ะลูกหนึ่งสองสาม one two three up เออ ไปเล่นบอลกันไหมคะ กติกาง่ายๆของการเล่นก็คือห้ามใช้ครีบ เอามือกับบะมีครีบก็ห้ามใช้ แล้ว dolphin จะทำยังไงล่ะเนี่ย ปากสิลูก ใช้ปากเลยนะคะ อ้ำอ้ำลูกเออ ปากแดงๆก็ไว้ใจได้กะ ฮิฮิน่ารักไม่ปรบมือให้หน่อยล่ะคะโถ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 เอาหนึ่งสองสามฮึบเยอะ เฮ้ยโอรวมทีม
และสามสปริงตัว ในชุด Speeding Show สวยค่ะ เลิศเลิศมาก
จากโลมา ขอเชิญทุกท่านรับฟังเสียงมหัศจรรย์จากโลมาค่ะ สุดยอด ขอเสียงปรบมือให้กับน้องค่ะ สุขทุกวันที่จันทบุรี สุขทุกวันที่ Oasis Sea World
เราไปชมสกีโชว์โลมาสองกับพี่เทรนเนอร์หนึ่งครับ เขาจะยืนบนหลังโลมาพร้อมไปค่ะ ปิดท้ายรายการนะครับ ชุดนี้ปิดท้ายรายการครับสวยครับทำได้แบบนี้ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้ สินสมุทรพุทธซ้อน นกเอกอุ่นจันทร์เทรนเนอร์ระวีวันเทรนเนอร์ธรรมวัฒน์เทรนเนอร์วาสนาและทีมงานอำลาคุณผู้รักไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ oasisseaworld นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
ตอนนี้รอถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปกับโลมาตอนนี้ลูกชายก็ไม่อยู่แล้วแต่ว่าเออเดี๋ยวก็มานะคะร้องงอแงเลย ป๊าป๊าจะเป็น ช่างภาพอ่าส่วน มิมิกับ ยายกับตากับการ์ตูนจะเป็นเป็น ไปเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนายแบบนางแบบนะ <laughs> นะ นี่ก็จะใกล้จะถึงคิวแล้วนะคะอีกสักพัก นี่นะคะจะได้ถ่ายรูปกับน้องโลมาแบบนี้ มาหรือยังขึ้นมาหรือยังขึ้นมา มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว นี่เราก็จะได้ใกล้ชิดแบบนี้ ตื่นเต้นนะเนี่ย
ไปตามหาก่อน ตามหาลูกชายก่อน บอกว่าไปดูทะเลคืออยากไปทะเลมากนั่นไง นั่นไงเอาไหนล่ะ อยากไปทะเลอยากเห็นทะเลมาก
มันมีทะเลอันนั้นอยู่ข้างหลังเนาะ อยากอยากไปดูทะเลเหรอลูกแต่มิมิจะพาถ่ายรูปกับ dolphin ก่อน จะถ่ายรูปกับ dolphin ไหมนั่นแหละไปดู dolphin นะโอ้ง่วงแล้วง่วงแล้วจะไม่ไหวแล้วจะถึงคิวหรือยังนะ คิวที่แปดแล้ว กลัวไหม กลัวไหมไม่กลัวแม่กลัว เห็นแม่กลัวแม่ยกมือหนีอ่ะ น้องผู้ชายเชิญทางนี้ค่ะ
ไม่เอาอย่างนี้นะพี่เขาให้ถ่ายครอบครัวก่อนทีนี้ ให้ไปถอยทีละคน นะ น้ำหนักเกินได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงการ์ตูน
การ์ตูนเป็นยังไง ไอตา
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณ
เป็นยังไงหมาม้าเปียกหมดเลยเหรอ
เปียกหมดเลย
<laughs>
ให้ยายด้วยให้ตาด้วย ให้การ์ตูนด้วยป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าไปให้อาหารเลย
การ์ตูนทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ดูคนง่วงนอน ไม่ไหวแล้ว หมดได้ยังลูก
ไม้ลงไหม
ไม่
โอเคโอเคท่านหมดหมด
หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปจับฉลากกันนะ อะตัวเราไปจับไข่ปะ
ไปไปจับไข่กันไปไปได้
ไปจับบอลเออนั่นแหละนั่นแหละไปจับบอลนั่นแหละค่ะ จับบอลจับบอล จับเลยค่ะจับอ่ะจับนี่จับเลยค่ะ ค่ะจับจับเลยค่ะลูกการ์ตูนจะเอาอันนี้ไม่ได้ไข่แบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้เป็นบอลค่ะเอาไข่ใหญ่หรือไข่เล็กคะ
ไข่เล็กเอาไข่เล็ก
ไข่เล็กค่ะเอาตูนจับให้หน่อยอันนึงอันข้างล่างไข่นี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 ่จับ
ไข่เล็กไข่เล็ก
เอาอันเล็ก
เอาเอานี่นี่นี่ตัวนี้
อ๋ออันนี้น้องน่ารักเออ
ไหนได้ไข่แล้วเหรอ
โชว์ป๊าป๊าดิ
ไหนโชว์สิ โชว์สิ
อ่ะให้พี่เขา พี่ครับเป็นจานครับ ได้อะไรนะ
น้องได้เอ่อให้อาหารปลาคาร์ฟฟรีหนึ่งที่นะคะ
เอาให้อาหารอีกแล้ว
โอ้ได้ให้อาหารต่ออีกแล้ว
เอ้ยให้อาหารปลาอีกแล้ว เอาไปแลกตรงไหนคะ
และตรงนี้นะคะ
โอเคครับ ไปให้อาหารปลาอีกแล้ว
<laughs>
ไป ไปปลาคาร์ฟอีกแล้ว
ใครบอกมาครับอีก
ให้อาหารปลากัน
โอ้โหของรางวัล
นี่คือของรางวัล
<laughs>
ไป
ให้อาหารปลาครับได้รางวัลคือให้อาหารปลาคาร์ฟอีกรอบ
เออแยกกันกินเลย นี่คือสีหน้าคนให้อาหารปลา
เป็นไร เอา
กัดตา
อ๋อกัดตาอีกแล้วช่วยด้วย
ช่วยตาช่วยตา ช่วยตาช่วยตา
กลับแล้วนะดูโลมาเสร็จเราก็จะกลับนะคะ เราก็จะเดินผ่านศูนย์ ศูนย์ เผื่อซื้อของฝากเนาะ ของที่ระลึกสินค้าที่ระลึก ได้ไปละ เดี๋ยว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 กลับมา
ร้อนเลยเหนื่อยเลยใช่ไหม เป็นยังไงชอบไหมชอบปลาโลมาไหม
ชอบไหม
ชอบไหม อ่ะร้อนอยู่กินน้ำอยู่
โอ้ กระหายน้ำเลย
ชอบไหมลูกชอบโอ้ยชอบไหมชอบปลาโลมาไหม <laughs> ชอบไหมลูกชอบเนาะการ์ตูนได้ถ่ายรูปกับปลาโลมาใช่ไหม ได้ถ่ายเออ เออ ร้อนไหมร้อนเนาะแต่ว่าสนุกสนุกไหมลูก สนุกเนาะเราเห็นปลาโลมาเพื่อนนะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะ ลาเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> อ่ะทำยังไงสวัสดีครับก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อนเรื่อยๆบ๊ายบาย